อัน ที่มาฝากหุ่นดีบ่
คนก็ใส่ได้ได้ล่ะเบิ่งขนาดสวดส่งองค์แอวปาด
เออ พูดอ่ะ
โอ้
ยังอ่ะ
ไม่ยังอ่ะว่ามาแน่แน่แน่โอ้ยน้อง
ขนขาแม่
โอ้ย
มาขาป้าแน่แต่ขนขาเนี่ย
ปัดโอ้ยไปเดี๋ยวไปว่าเห็นคนขาโอ้
โอ้ย โอ้ย
ท่วงหน้าท่วงหลัง เพลงเขาก็ยังว่าอยู่หันดิ
ว่าจังได
คนขาสำนี คน งาตึก ท่วงว่าเป็นนอเป็นแนวเห็นจังสิไปท่วง
ที่มาฝากผลงานสันดอกยามันตกขนขานั่น
ค่ะ ที่แรกว่าสิใส่ถุงน่องอยู่ดอกค่ะ
ไปยังจังบ่ใส่
หมาน้อยของหนูไปไง
หมาหมาแถวนี้ดื้อๆตกไป
อ่า ใส่อาบ
ดาวทองขอเวลาเด้อ
กูว่าแม่นหากแตนตอดว่าอยู่วางหัน ไพ่หลงว่อมอยู่แม่
เออ
ไปไปเขาไปอีละ เขาเขา
เออจะเป็นเพื่อนอ่ะโอ้หมาหยาบ
ยังไง
ป้า กูมาข้ามเฮีย
ยังเขาสิเก็บเอา
ไม่ไงลงน้อยแล้วกูสา
เนี่ยมันเป็นหน้าที่เด็กน้อยเขาสิมาเก็บ
อ้าวเขาเห็นแล้วก็เก็บไปตัว
โอ้ยน้อโอ้ยน้อ โอ
วัด้
ย
วัดเลยวัฒนธรรม
โอ้ย
วัดเลยวัฒนธรรมดาวทอง
วันนี้วันนี้แท้มันอยู่ดีที่จุด
ยังอ่ะ
เพิ่งเดือนหา
เฮียลงหันแม่แม่กูสิเตะให้มันดังตา แต่มันข้างหลังตีนกูจะไปโลดไฟให้มันใหม่ที
ศิลาเนี่ยยุคกาฬสินธุ์
ค่ะ
ซื้อหยังก่อเธอ
ซื้อสาวเอ็นสีผ้าเพิ่นค่ะ
เอ็นสีผ้าเพิ่นโอ้ย
สาวเอง
ค่ะ
ไม่เคยเป็นนางเอกหมอลำตัวเนี่ย
เป็นนางเอกคณะจิ๊บหายบรรลัยศิลป์พุลค่า
อ่ามาอยู่นี่มันสิบ่จีบหายซะบอก
จักน้อยได้ขายหุ่นรถสุก
ไว้จะ
โอ้ยถ้าเขามาหลังเวทีเครื่องเสียงได้โหลดไม่เลยแล้ว เริ่มเจ็บหายไป
เอาอีหลารับให้พี่น้องเขาฟัง
ค่ะสาวเอ็นสีสีล่ำสู่พ่อแม่พี่น้องชาวอีสานผู้มาทำงาน อยู่ทางบ้านเพิ่นฟังฟังแล้วขึ้นหอดบ้านเฮาเด้อ
ทางสระบุรีฟัง
โอ้ย โอ้ยละน้อ ก็เบื้องหน้าก็เฮ็ดหนัง
มันบ่เป็นหน้าที่มึงอีจืนจึบเจือ มันหน้าที่ของเอ็นสีเขา
นั่น
ให้หลานได้เกิดน้ำในแม่ปุ๋ย
วิ
ไม่ได้ยินเสียงแก้นไปมวนเลย
โอ้ โอ้ยป่าเอ้ยป่าห้องคอยทั้งดอนแดง
เจ้าเอิญหาฟ้า
นั่น
ล่ำก่อนไม่ย่านฝนตกขันตกลงมามึงคิดเบิ่งบ่มีโฮมอยู่ได้แต่บึ้งนี้อ่ะ
เอาล้ำทำนองอุบลสดิคุณยาย
เป็นก่อนล่ำดอกว่าติ
ล้ำอุบลก็ต้องเอิ้นหาฟ้าหาฝนสิคะ
มันบ่ตกดอกว่าติ
ให้มันตกใส่กับหมองจะปกปกกันไปอย่างจะว่ามันตก
จังหวะเลย ยามันจากบาทเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเป่านะ
ฮะ
นี่ละเขาเจ้าว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
ไม่ยังละ
นี่ละพันว่าคนโดนดีไปขี่กับพ่อเห็น
เออ
ว่าเป็นเกือบ
ไปได้เกิด
ว่าเป็นเกือบดาวพ่องตีพ่อไง
สมน้ำหนามึงวะ
อุ้ยเกิดยี่ห้อดีตัวนี่เมีย
เฮ้ยยังดีเบอร์ที่ไม่ที่ร้อยเลยได้หรือเนาะ
โอ้ย โอ้ย
เออพอไปใช้ละบัด
อ่ะโอ้ย
ไอ้ละอ้าวได้เกิดจากของต้นนี้เนี่ย
โอ้ยนอ เอาแล้วแล้วลำเอ็นสีอย่าไปซ่ามัน
แดง
ไม่ยังอ่ะ
ไม่ยังล่ะ
ดอนแดงดอนแดง
เอามันก็บัวแล้วมันเบิดตุนเบิดตู
อีข้านล่ำ
โอ้ย แล้วเราตาแดงลงมาดิเมีย
สอดให้สอดขาดไม่ไงก็ได้
อืม
แต่สมัยก่อนกูจำศาสตร์เอง
จ้าเอาลำ
ป้าห้องคอยทั้งดอนแดง
อืม
ละป้าห้องแหงทั้งขอนแก่นทั้งกะห้องแลนพุนแลนทีเอ็นสีนางคือทอดสู ไว้ยาม แม่นบนนอน แม่นบนนอน เอ้ยน้อง เอ้ยละนา
โอ้ยมันขึ้นหอดปลาล้ำแม่กูเดียว เอารับรับรับ
ละเวลานี่เหลือคุณพอ
ไปใช้ละบัด
ว้าย
อุ้ยคุณอุบลคือมาล่องกาฬสินธุ์จังสิเนาะ
ดีแล้วอีหลามึงมัวลงแกงควายเพีย
น้ำแมนทำนองบ้านเจ้าของนี่แหล้วเนาะแม่
เออทำนองกาฬสินธุ์
น้ำทำนองอื่นมันสิขี่เฮีย ละเวลาหมุนบ่หยุดยัง
อืมต้องบอกสิ
หมอลำดังเอ้ยลมเป็นลา
โอ้ย
มาปากกว้าง
มันมันแค่กลาง
ธรรมดาของเก่าราคาตกต่ำต้อยหมอลำน้อยเออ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 ฮัดแหลแอนแซง
อุ้ยว่ามันหมอกกระตุ่ม
โอ้มันก็วิทยุพญาแจ้งคำผ้าเถอะเนาะ
เป็นจังได้อาหารแรงคืนดี ซุปบะเขียละแซ่บบอ
โอ้ยสุปเขือกับพ้นใช้ปากคอพูดดอก ล้ำดี
จ้า
มีความสามารถ
จังหวะ
มีหลายเสียง ให้เป็นนางเอกให้เป็นพระเอกในตัวเดียวกัน
อ้าวไม่
เป็นฤาษีกับผู้นี้ละ
รับเรื่องใหม่ได้ต้นน่ะ
เออไปไปไปเอาไปแจ้งตัวได้
ไปได้ตัวฉัน อ่ะนี่ล่ะ
แจ้งตัวพี่น้องอย่าเฝ้าหนีจากกันเด้อ
เป็นนางเอก เป็นนางเอกเนาะ
เธอผู้เดียวเลยสิเลนในพี่น้องเขาได้เบิ่งหลายบทบาท
เอ้ย